ลุงให้ผมกินอะไรอ่ะ อืม เฮ้ยลุง เมื่อกี้ผมไปโผล่ไหนไม่รู้อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ๆผมจะขึ้นไปหาลุงข้ามพรมนะครับก็จะไปขอวิชาติดตัวสักเล็กน้อยนะครับพี่ๆเผื่อว่าไอ้หมอผีคนนั้นเนี่ย จะมีวิชา มากนะครับผมว่าก็จะลองไปขอวิชา สักเล็กน้อยนะครับจากลุงข้ามภพนะครับก็วันนี้ผมไม่ได้มามือเปล่านะ ผมได้ซื้อขนมแล้วก็นมมาให้ลุงด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย ผมได้เดินเข้ามาอยู่ในป่าไผ่แล้วเดี๋ยวเราจะเดินตามห้วยนะครับพี่ๆก็ต้องบอกเลยนะว่า แม่นางตะเคียนเนี่ยโดนจับตัวไปนะครับก็คือโดนหมอผีเนี่ยจับตัวไป นะครับผมเนี่ยจะไปช่วย ก็เราจะต้องมีวิชาเนี่ยติดตัวด้วยนะครับเพราะว่าหมอผีเนี่ยมันก็มีวิชามนต์ดำ ด้วยนะครับผม นะก็ไม่รู้ว่า ลุงข้ามภพเนี่ยจะสอนวิชาผมหรือเปล่านะครับอันนี้ก็รอดูนะครับพี่ๆก็ จะลองแบบ ฝึกวิชากับลุง นะครับว่าลุงแกเนี่ยจะสอนวิชาอะไรให้ผมนะครับ ก็โอเคนะครับพี่ๆครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ย รีบเดินทางไปเลยดีกว่านะครับก็เมื่อวานนี้เนี่ยผมได้ไปหาแม่นางตะเคียนนะครับเจอเพื่อนนางเนี่ยบอกว่าให้รีบไปช่วยหน่อยเพราะว่า นางเนี่ยโดนจับ ลงเข้าไปในหม้อนะครับแม่นางตะเคียนนะครับผม นะ ทุกคนก็ตอนนี้เนี่ย ป่าที่นี่เนี่ยแห้งแล้งมากอีกหน่อยเนี่ยไฟป่าเนี่ยน่าจะมานะครับพี่ๆเพราะว่าฝั่งบ้านผมเนี่ยไฟป่าเนี่ยก็ มาแล้วนะครับโอเคทุกคนก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปเลยดีกว่าผมไป ไปทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเดินตามห้วยดีกว่า นะครับ ก็น้ำตรงนี้เนี่ย เริ่มจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับพี่ๆส่วนน้ำอุ้ย เมื่อกี้น้ำมันกระกระพือนะครับ น้ำมันดิ้น เหมือนจะมีปลาอยู่ เหมือนจะมีปลานะครับ ลูกอ๊อดเนี่ยเยอะมากเลยนะ ไป เดี๋ยวรีบเดินทางไปเลยดีกว่า แล้วก็จะรีบ ไปช่วย แม่นางตะเคียนนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า แม่นางตะเคียนเนี่ยโดนหมอผีเนี่ยจับตัวไปที่ไหนนะ แต่อันดับแรกเราจะต้องมาขอวิชาจาก ลุงข้ามภพก่อนนะ เพราะว่าลุงข้ามภพเนี่ย มีวิชาที่แกร่งกล้ามาก ผมบอกไว้เลย นะครับ โห น้ำเย็นมากเลยนะครับทุกคน น้ำเย็นมาก นะครับ อากาศเนี่ยอบอ้าวมากเลยนะครับ ไม่ค่อยร้อนนะ แต่ว่าอบอ้าวมาก อึ๊บ นี่ เราก็ได้เดินมาถึงแล้วนะ นี่นี่เลยนะครับพี่ๆที่ผมเนี่ย เคยเจอ ลุงข้ามภพเนี่ยอาศัยอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำความสะอาดก่อนนะ ก็ระหว่างรอลุงของมาลุงออกมานะครับ ใบไม้เยอะมากทุกคน ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับพี่ๆ นี่นะครับเป็นขนมเล็กน้อยนะ ก็ลุงครับ ถ้าลุงเนี่ยได้ยินผมเนี่ยก็ออกมาหาผมหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย มีเรื่องจะให้ลุงช่วยนะครับ ก็ถ้าลุงได้ยินเนี่ยก็ปรากฏตัวให้ผมเนี่ยได้เห็นหน่อยนะ ผมเอาของกินเนี่ยมาให้ลุงด้วยนะครับลุง ถ้าลุงได้ยินเนี่ยก็ออกมานะครับผม โอเคนะครับพี่ๆเราก็ได้ ทำการเรียกลุงข้ามภพเนี่ยออกมาแล้วนะครับ ใบไม้เนี่ยเยอะมากเลยนะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเรามานั่งรอ ลุงกันเลยดีกว่านะครับ ก็รอดูนะว่าลุงแกน่าจะออกมาหาผมเปล่านะ ก็วันนี้ผมจะมาขอวิชาจากคุณลุงนะครับ นี่ทุกคนเจอร่างไม้นี้ไหม คือกล้วยไม้นะครับพี่ๆก็ผมก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะครับ ก็พี่ท่านใดที่รู้จักชื่อก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ นี่นะ บรรยากาศตอนนี้เนี่ยดีมาก โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยมานั่งรอลุง ออกมากันเลยดีกว่านะครับก็จะนั่งรอดูนะว่าลุงจะออกมาหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็รอได้ประมาณห้านาทีนะครับก็คือแบบผมรอเนี่ยไม่นานนะครับลุงข้ามภพเนี่ยก็ออกมาเลยนะพี่ๆก็เขาออกมาไวมาก นะครับลุงครับสวัสดีครับ
เจ้ามาทำอะไรอีกหรือ
วันนี้ผมจะมาขอวิชาลุง ลุงพอจะให้ผมได้ไหมครับ
วิชางั้นหรือ
ใช่ลุงน่าจะมีวิชาแบบ แกร่งกล้าลุง เดี๋ยวผมจะไปหยิบของให้ลุงนะ แล้วก็ผมไม่ได้มามือเปล่านะลุงผมเอาขนมมาให้ด้วยนี่ มีนมด้วยนะครับไม่รู้ว่าลุงจะกินได้หรือเปล่า นมเนี่ยก็เป็น เป็น เป็นอ่า เป็นถั่วนะครับ ใช่เป็น ถั่วนะครับพี่พี่ อืม ลุงกินได้ไหม แล้วก็มีขนมปังด้วยลุง
ข้ากินได้หมด
ลุงพอจะกินได้ไหมครับ
กินได้สิ
ก็ทุกคนอากาศร้อนมาก นะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งคุยกับคุณลุงแกเลยดีกว่า นะครับผมไปแล้วก็ไปนั่งคุยว่าลุงจะสอนวิชาอะไรผมนะครับ โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาของกินเนี่ยไปให้ลุงก่อนนะครับก่อนที่เราจะให้ลุงเนี่ยฝึก วิชา นะครับผม นี่นะครับลุงผมก็ หาได้แค่เนี้ยผลไม้ผมหาซื้อได้ยากมากช่วงนี้
ไม่เป็นไร
ลุงจะกินนมก่อนไหม
มี ข้ากินได้เลย
เดี๋ยวผมแกะให้ไหมครับอ๋ออย่า
มี ไม่ต้อง มี
ลุงยังไม่กินใช่ไหมครับ
มีเรื่องให้ข้าช่วยอีกแล้วสิ
ใช่ผมมีเรื่องให้ช่วยอีกแล้ววันนั้นที่ผมเนี่ยเออ ผมบอกไว้นี่นะ
อย่าเลยนั่น
ก็วันที่เอ่อลุงบอกว่า น้องหญิงเนี่ยตกอยู่ อันตรายเงี้ยผมไปเจอน้องหญิงเนี่ยจะ ผูกคอตายคิดสั้นอ่ะ
อื
ผมก็เลยไปช่วยไว้ทัน
ม
ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าที่ลุงบอกมาเนี่ยจะเป็นความจริงครับ
ข้าบอกเจ้าแล้ว
ก็ต้องขอขอบคุณมากนะถ้าไม่ได้ลุงเนี่ยผมเนี่ยอาจจะ ไม่ได้เจอหน้าลุงด้วยเอ้ยไม่ได้เจอหน้าน้องหญิงด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณลุงมากนะที่ให้ผมเนี่ยรีบไปหา
ไม่เป็นไร
น้องหญิง ก็วันนี้เนี่ยผมอยากจะได้วิชาจากลุงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแม่นางตะเคียนเนี่ยโดนหมอผีเนี่ยจับตัวไป นะครับ
นางชบาหรือ
ใช่ลุงรู้จักด้วยเหรอ
รู้สิ
นั่นแหละโดนหมอผีจับตัวไป ผมอยากจะไปช่วยแต่ว่าผมไม่มีวิชาติดตัวเลยผมอยากจะมาขอวิชาจากคุณลุงอ่ะ ลุงพอจะให้ผมได้ไหมครับ
นางโดนจับตัวไปนานหรือยัง
โดนไปโดนจับตัวไปเมื่อวานเนี้ย เพราะผมจะไปช่วย
เมื่อวานนี้
ยังไม่รับสายเลย
พูด นางชบายังปลอดภัยดี
อ๋อตอนนี้นางชบาเนี่ยยังปลอดภัยนะครับพี่
ใช่ใช่ วันนี้เจ้าอยากจะมาขอวิชาจากข้าหรือ
ใช่ผมต้องทำไงอ่ะ
ข้าสามารถบอกเจ้าได้ แต่มีข้อแม้แค่หนึ่งอย่าง
ครับ
เจ้าห้ามถ่ายทอดวิชานี้ให้ใครโดยเด็ดขาด
ได้ครับลุงได้ครับ แล้วผมต้องทำไงครับ
ขยับเข้ามาใกล้ๆข้าแล้วจงนั่งสมาธิ
อ๋อ ขอผมขออนุญาตถอดรองเท้านะลุง
ก่อนอื่น เจ้าต้องไหว้ข้าก่อนเพื่อที่ว่าจะเคารพข้า เหมือนครูบาอาจารย์
ผมมาทีไรผมก็ไหว้คุณลุงตลอดครับ
แต่ว่าเสียอยู่เดี๋ยวนี้
แล้วให้ผมทำไงอ่ะ
ก้มหัวลง เอาละ นั่งสมาธิ
ให้ผมนั่งสมาธิใช่ไหมครับ
จิตใจต้องนิ่งห้ามวอกแวกห้ามคิดถึงสิ่งใด แม้แต่น้องหญิงเจ้าก็ห้ามคิดถึง
ครับผม
นั่งจนกว่าข้าจะบอกให้เจ้าลืมตาได้
ครับ ลุงลุงให้ผมกินอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร มันก็แค่ยา
อ๋อ ทุกคน เมื่อกี้เนี่ยลุงเขาเนี่ยให้ผมกลืนอะไรไม่รู้นะครับ มันคืออะไรลุง
ทำใจให้นิ่งเข้าไว้
ทำไมผมรู้สึกว่าผมมีพลังขึ้นเลยอะ
ทำใจให้นิ่ง จิตใจจดอยู่กับตัวเอง ห้ามวอกแวก
อืม โอ้ สุดยอดอ่ะ
โอเค ลืมตาได้แล้ว
อันนี้ได้แล้วใช่ไหมครับลุง แล้ว ลุงให้วิชาอะไรผมอ่ะ
ทุกครั้งที่เจ้าเข้าป่าแล้วเจ้าเจออันตราย เจ้าจงหยิบใบไม้ขึ้นมา แล้วท่องคาถาที่ข้าให้ไว้ แล้วม้วน
ได้ครับ
นำใบไม้เหน็บที่หู
เอาใบไม้อะไรก็ได้ใช่ไหมลุง
ต้องเป็นใบไม้สดเท่านั้น ใบไม้สดที่ยังมีชีวิตอยู่ เหน็บที่หู
แบบนี้ได้ไหมครับ
ได้
งั้นผมขอทดทดลองได้เลยไหมตอนนี้ผมจะได้ให้รู้ว่า ผมสามารถทำได้ แบบนี้ใช่ไหมครับลุง แล้วก็ม้วนไว้
มือทุยเลย
นี่ใช่ไหมแล้วก็ แนบไว้ตรงหู แล้วก็ให้ผมเนี่ยอธิษฐานใช่ไหมครับ โอเค เฮ้ยลุง เมื่อกี้ผมไปโผล่ไหนไม่รู้อ่ะ
เป็นยังไงบ้าง เจ้าชอบวิชาที่ข้าให้หรือไม่
ผมชอบมากทุกคนเป็นวิชาหายตัวได้นะครับ ลุงผมขอขอบคุณมากๆเลยนะลุง
ข้าฝากนางชบาไว้กับเจ้า
ได้เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบไปช่วยนางชบาให้ไวเลย
จง จงไปช่วยเหลือนางซะ
ลุงอยากจะไปช่วยกับผมไหม
เมื่อกี้
ก็คือให้ผมไปก่อนใช่ไหมครับถ้าผมช่วยอะไรไม่ได้นะเดี๋ยวลุงจะช่วยใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่ธุระของข้า
โอ้
ถึงข้าจะรู้จักกับนางชบาแต่ข้าก็ไม่มีสิทธิ์ไปก้าวก่ายเรื่องนี้
ได้ครับลุง
ข้าแค่ฝากเจ้าไปช่วย
ก็ขอบคุณมากๆนะที่ลุงเนี่ยให้วิชาผมนะครับ
หวังว่าเจ้าจะไปช่วยนางได้
ได้ครับลุง
แล้วอย่าลืม ห้ามนำวิชานี้ไปบอกกับใครโดยเด็ดขาด
ได้ครับได้ครับได้ครับ นี่ครับลุงนี่ก็เป็นแทนคำขอบคุณของผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอลาลุงเท่านี้นะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมมีแบบ พลังขึ้นมาเยอะเลย
รีบไปซะ
ผมไปแล้วนะลุง
เดินทางปลอดภัย
ลุงเนี่ย หายตัวไปแล้วนะครับพี่ๆก็เมื่อกี้เนี่ยผมเนี่ยไม่อยากจะเชื่อกับ ตาเลยนะครับว่า ลุงเนี่ยจะสอนวิชาหายตัวให้ผมนะครับ โห ก็คือแบบ มหัศจรรย์มากนะครับ ผมสามารถหายตัวได้จริงๆเราก็แค่ นำใบไม้เนี่ยทุกคนเอาใบไม้อะไรก็ได้นะครับที่ยังแบบ ยังเขียวอยู่ นะครับแล้วก็ม้วนแล้วก็แหนบไว้ที่หูแล้วก็ท่องคาถาที่ลุงเนี่ยสอนผมไว้นะครับ โห ไม่น่าเชื่อนะว่าผมจะสามารถหายตัวได้นะครับพี่ นะครับ ตามนะพี่พี่ โอเคนะครับพี่พี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะ รีบไปช่วย แม่นางนะครับผม ก็เดี๋ยว โหแบบผมเนี่ยจะต้องแบบ เหลือเชื่อมหัศจรรย์มาก นะ ลุงข้างภพเนี่ยสอนวิชาให้ผมเนี่ยจริงๆด้วยนะครับก็คือวิชาหายตัวได้นะครับ โห ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับพี่พี เอฟ ซี เป็นความเชื่อบุคคลนะครับ โหดูน้ำตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับ โอ้มีลูกปลาด้วยนะ อีกอย่างนะ ลุงข้ามภพเนี่ยรู้จัก แม่นางตะเคียนด้วยนะเหมือนเขาจะรู้จักชื่อด้วยนะ ก็คือนางชบานั่นเองนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวผมเนี่ยจะ รีบ ไปช่วยแม่นางตะเคียนกันเลยดีกว่านะครับผมจะต้องชวนเพื่อนไปด้วยสักคนหนึ่งนะอาจจะชวนน้องมอสเนี่ยไปไปด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยที่แรกผมจะชวนไอ้เจ้าไข่ไปแต่ว่าไอ้เจ้าไข่เนี่ยยังไม่กลับมาเลยนะครับผม โอ้รกมาก ก็โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ผมขอคนละหนึ่งกำลังใจให้ผมนะ ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจเนี่ย ช่วยนางตะเคียนไวๆนะครับผม นะก็ต้องบอกนะว่าแม่นางตะเคียนเนี่ยเป็นคนดีมาก นะครับ โอเคทุกคน ไปเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางกลับกันเลยดีกว่า นะครับไว้เจอกันนะผมสวัสดีครับไป